สวัสดีเพื่อนๆพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ วันนี้ปุ้ยจะพาเพื่อนๆมารดน้ำเห็ดนางฟ้านะคะ ตอนกลางคืนประมาณ 1 ทุ่มฝ่าๆนะคะ แล้วก็จะมาทำความสะอาดหน้าก้อนด้วยนะคะ อันนี้คือปุ้ยเก็บเห็ดเมื่อเช้าแล้วก็ยังไม่ได้แคะเอาเศษก้านแบบนี้นะคะ ทิ้ง เพราะไม่งั้นมันจะเน่านะคะเพื่อนๆ พอเน่าก็จะทำให้หน้าก้อนไม่ดีนะคะ เดี๋ยวปุ้ยทำความสะอาดก่อนแล้วก็จะรดน้ำตาม ดอกเยอะพอสมควรนะคะ พรุ่งนี้อาจจะได้หลายโล ที่ปุ้ยเลือกรดเห็ดรดน้ำตอนกลางคืนนะคะ ก็คือว่ามันจะมีความชื้นที่ดี และมันชุ่มชื้น อากาศมันก็ไม่ร้อน เพราะว่าตอนเช้า ตั้งแต่เช้ายันกลางคืนเนี่ย ปุ้ยจะพักหน้าก้อนไปก่อน เหมือนแกล้งเห็ดอะค่ะ แล้วทีนี้เห็ดของเราก็จะได้เก็บบ่อยมาก ไม่ค่อยทิ้งช่วงนานนะคะ ตอนนี้คือมีเก็บทุกวันเลย ตอนนี้เห็ดเรามีเก็บทุกวันเลยนะคะเพื่อนๆ อาจจะทิ้งช่วงแค่วันสองวัน เพราะว่าปุ้ยเลือกรดแค่เวลาเดียว ปุ้ยไม่ได้รดน้ำบ่อย ปุ้ยจะเปิดน้ำแรงเพราะว่าให้ชุ่มไวๆ <coughs> ช่วงนี้เข้าฤดูหนาวแล้วก็ขอให้เพื่อนๆดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ เป็นห่วงเพื่อนๆทุกคนนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมและก็มาติดตามคลิปของปุ้ยนะคะ ที่เป็นกำลังใจให้ปุ้ยตลอดมา ทางนี้บ้างนะคะเพื่อนๆ อุ้ยช้อนอยู่ไหนวะ เนี่ย ประมาณนี้ จริงๆอย่างนี้ก็เก็บได้แล้วนะคะเพื่อนๆ แต่ปุ้ยยังไม่เก็บเอาไว้เก็บเช้ามืดทีเดียว เพราะกลางคืนปุ้ยจะลุกเก็บก็ประมาณตี 5ไม่ได้ว่าปล่อยให้สว่างไป เนี่ยมันมีแมลงเข้านะคะเพื่อนๆ ถ้าเราแบบไม่แคะ เวลาเราเก็บเห็ดถ้าเราไม่แคะทำความสะอาดหน้าก้อนก็จะมีแมลง เนี่ยค่ะ หน้าก้อนก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ย ก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะคะทุกคน เหมือนหน้าก้อนสกปรก ถ้าหน้าก้อนสกปรกก็เราก็ทำความสะอาดหน่อย เพื่อแบบว่าเห็ดมันจะได้ออกดีๆนะคะ เพราะว่าถ้ามันเน่าหรือมันชื้นเฉอะแฉะสกปรกเนี่ยมันจะเป็นเชื้อรา บางทีช่วงนี้ราเขียวแล้วก็ราขาวระบาด ของปุ้ยก็เสียไปหลายก้อน รดชุ่มๆแบบนี้เลยค่ะเพื่อนๆ ของปุ้ยเสียไปหลายก้อนแล้วค่ะเนี่ย เอาออกก็หลายก้อน ช่วงนี้มัน ตอนที่ปุ้ยซื้อมามันมากับช่วงฤดูฝนตกบ่อยๆอะค่ะ แล้วทีนี้มันเหมือนก้อนมันชื้นหรือมันยังไงสักอย่าง เชื้อมันเดินไม่เต็มที่ แล้วมันก็มีรามากวน แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าคุ้ม เพราะว่า กำไรเราก็ถ้าเฉลี่ยจากรายได้กำไรเราก็ได้มาแล้วนะคะเพื่อนๆ เอ้ย พูดผิด <laughs> พูดผิด พูดผิด เขาเรียกว่าต้นทุน เออ เฮ้ย ชักจะไปเยอะแล้วสมอง เขาเรียกว่าต้นทุนนะคะเพื่อนๆ ต้นทุนที่ปุ้ยได้ลงทุนไปก็ตอนนี้ก็ได้คืนมาแล้วนะคะ เพราะช่วงนี้จะได้เก็บบ่อยมาก รู้สึกว่ามีรายได้เข้าเกือบทุกวัน เพื่อนๆท่านใดสนใจก็สั่งมา